ที่ภูเก็ตนะครับก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้สำหรับน้องๆผู้ด้อยโอกาสครับ โดยทางด้านของมูลนิธิบุญรอดเอกพจน์วานิชนะครับได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 26 แล้วเพื่อที่จะสานฝันการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสทางทุนทรัพย์ครับ ที่บ้านวานิชครับถนนเทพกษัตรีตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนางอัญชลีวานิชเทพบุตรประธานมูลนิธิบุญรอดเอกพจน์วานิชเป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนของมูลนิธิบุญรอดเอกพจน์วานิชประจำปี 2565 ซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 26 แล้วครับได้มีการมอบทุนจำนวน 28 ทุนด้วยกันซึ่งก็มีนักเรียนทุกระดับจากสถานศึกษาต่างๆในประเทศไทยเข้าร่วมการรับทุนในครั้งนี้ ซึ่งต้องบอกว่ามูลนิธิบุญรอดเอกพจน์วานิชนะครับเกิดขึ้นจากคุณแม่บุญรอดวานิชที่ต้องการสละทรัพย์จัดเป็นกองทุนนะครับให้กับเด็กในจังหวัดภูเก็ตที่มีความประสงค์จะศึกษาเล่าเรียนต่อแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้มีโอกาสได้ศึกษาต่อเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับเยาวชนของชาติให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพที่ดีทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญาครับ
สำหรับทุนการศึกษาที่มอบให้แก่นักเรียนนักศึกษาในครั้งนี้ เชื่อมั่นว่านักเรียนนักศึกษาทุกคนจะใช้เงินทุนการศึกษาที่ได้รับให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมสานต่อเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งมูลนิธิ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ โดยตั้งใจใฝ่ศึกษาและยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ด้วยความอดทน มานะ อุตสาหะ ตั้งใจจริงพร้อมฝ่าฟันอุปสรรค สร้างความสำเร็จให้กับตนเอง เพื่อที่จะจบการศึกษาออกไปเป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองครับ